สวัสดีครับวันนี้เรามาดูรถคันนี้นะครับเป็นรถมิตซูบิชินะครับเป็นรถมิตซูแคปนะครับติดหลังคาแคลรี่บอยวันนี้มาติดแอร์ไฟฟ้า DC ในรุ่นซันรูฟนะครับเป็นตัวเล็กนะครับวันนี้เรามา ทำสี นะครับทำสีก็คือเดิมเป็นสีขาวนะครับสำหรับฝา ของซันรูฟนะครับเราเลยต้องมาเปลี่ยนสีนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่สีขาวนะครับหลังคาเป็นสีขาวนะครับฝาเป็นสีขาวแต่รถเป็นสีดำมัน ดูไม่ได้เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเด่นเกินไปนะครับเลยต้องทำสีอันนี้ทำให้ฟรีนะครับทำให้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับ ก็ ทำสีนะครับก่อนที่จะลงสีดำนะครับเราก็ต้อง พ่นสีรองนะครับก่อนที่จะพ่นสีรองเราก็ต้องขัดกระดาษทรายก่อนนะครับแล้วพ่นสีรองแล้วก็พ่นสีดำที่เห็น นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เคลือบนะครับเคลือบสีนะครับพ่นสีเคลือบเข้าไปนะครับให้เกิดความเงางาม นะครับก็ดูชิ้นงานนะครับในเรื่องของการเคลือบ อาจจะเคลือบหนึ่งครั้งนะครับอาจจะเคลือบสองครั้ง นะครับแล้วแต่นะครับถ้าเคลือบหนึ่งครั้งเงางามนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเคลือบสองครั้งถึงสามครั้งนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่างานที่เราจะต้องใช้นะครับต้องการความเงางามแค่ไหนนะครับถ้าหากว่าเป็นชิ้นงานเล็กๆเราอาจจะเคลือบโรยๆนะหนึ่งครั้งก็พอนะครับแต่อันนี้นะครับต้องการความเงางาม นะครับต้องมีอย่างน้อยนะครับ สองถึงสาม ครั้งขึ้นไปนะครับเพื่อให้เกิดความเงางามนะครับให้คล้ายๆกับสีจริงของตัวรถนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเดินทางมาจากระยอง นะครับมาจากระยองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเห็นในเห็น เฮียเขาบอกว่าเห็นใน TikTok นะครับทำติดตั้งแอร์แบบนี้นะครับแล้วถูกใจนะครับอยู่ที่ไหนก็จะมาให้ทำนะครับเดินทางจากระยองนะครับมาตั้งแต่เช้านะครับมาถึงผมก็ยังไม่ได้ลุกออกจากที่นอนเลยนะครับเฮียก็มานั่งคอยนะครับมาคอยรอที่จะติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เสียสละเวลาเดินทางมาเพื่อมาติดตั้งแอร์นะครับบอกเห็นแล้วชอบนะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับแอร์แบบนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับแอร์รุ่นซันรูฟแบบนี้ติดตั้งในแคดดี้บอยแบบ เล็ก พื้นที่น้อยนะครับทำให้เกิดเปิดในหมวดของใดๆก็ได้นะครับจะเป็นโหมดนอนก็เย็นฉ่ำแล้วนะครับยิ่งปวดเปิดในหมวดของ Eco และ Speed สุดยิ่งหนาวเลยนะครับสำหรับพื้นที่แค่นี้นะครับสำหรับแอร์ชุดนี้นะครับสนใจนะครับก็ โทรหาผมนะครับสนใจก็ทักมาได้ นะครับราคาแบบมิตรภาพนะครับราคาแบบเป็นกันเอง
ส่วน ในเรื่องนะครับบริการหลังการขายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมรับประกันให้หกเดือนนะครับ service ให้หนึ่งปีนะครับอันนี้นะครับเป็นขีดข้อกำหนดนะครับที่ผมมีกับลูกค้านะครับที่ว่ามีต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เป็นเวลาอาจจะล่วงเลยไปนะครับจากที่การรับประกันนะครับผมก็ไม่ได้ ละเลยหรือมองข้ามนะครับก็ดูแลให้นะครับอาจจะเกิดความผิดพลาดของบริษัทผู้ผลิตเกิดจากความผิดพลาดของตัวช่างเองที่ติดตั้งนะครับผมก็ยินดีที่จะรับผิดชอบ ต่อไปนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันนะครับที่ผ่านมานะครับมีรถมาติดตั้งไปปีกว่าแล้วมามีปัญหามาผมก็ดูแลให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับกรณีนะครับขึ้นอยู่กับว่าความผิดพลาดนี้เกิดจาก คนทำหรือว่าเกิดจากบริษัทผู้ผลิตนะครับสนใจเรื่องการติดตั้งแอร์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ หลังคาแคริบอยหรือว่าเป็นรถเก๋งรถปิกอัพใดๆก็แล้วแต่นะครับทั่วในร้านเราทำแบบทุกรุ่นนะครับเปลี่ยนคอมเดิมใส่คอมไฟฟ้าเป็นรถบรรทุกรถบัสนะครับสามารถที่ทำได้หมดนะครับแล้วเราทำฝึกทำมาหลายปีนะครับ ห้าถึงหกปีแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำได้ทุกรุ่นทุกแบบนะครับสนใจก็โทรหาผมศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้าขอบคุณครับ